เปิดโพสต์ล่าสุดของจินสามีหนิง โพสต์ล่าสุดของจิน หลังหนิงยอมรับครอบครัวมีปัญหา เรียกได้ว่าผู้จัดละครคนดังหนิงปณิตา ได้ออกมายอมรับ หลังตกเป็นข่าวตกเป็นกระแสมานานร่วมเดือน ว่าชีวิตครอบครัวของเธอกำลังมีปัญหาจริง และอยู่ในช่วงปรับแก้ ล่าสุดฝั่งของสามีอย่างไฮโซหนุ่ม จินจรินทร์ธรรมวัฒนะ ได้เคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดีย ซึ่งมีน้องสาวของภรรยาเช่น แนน ชุมพิชาเข้ามาส่งคอมเมนต์ว่ารักเมียให้มันเยอะๆนะคะ อีโมจิหัวใจหัวเราะ ทั้งน้ำตาด้วยความรู้สึกปลื้มปิติ ในขณะที่ชาวเน็ตเองก็เข้ามาส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งหนิงและจินจำนวนมาก เช่น เราเชื่อว่าสุดท้ายคุณจินจะเลือกครอบครัวค่ะ คนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ยากค่ะ บางทีภรรยาเราอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาอย่างเต็มที่ เพราะเขาอาจจะเหนื่อยงาน เหนื่อยเลี้ยงลูก แต่ไม่มีใคร perfect 100% ค่ะ เราติดตามมา รู้ว่าคุณจินเป็นคนสุภาพ รักครอบครัว ใครมาแตะครอบครัวคุณจิน คุณจินย่อมไม่ยอมแน่นอน ขอให้คุณจินเลือกรักษาครอบครัวไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่จินพี่หนิงนะคะ ขอให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แคปชั่นบ่งบอกว่ารักครอบครัว ขอให้คุณจินอยู่เคียงคู่กับแม่หนิงตลอดไปนะคะ